เทพพระเจ้ามีจริงไหม ในมุมมอง เอ ไอ
ฉัน Chat จี พี ที เทพพระเจ้ามีจริงไหม ถ้าจะให้ฉันตอบในฐานะ เอ ไอ คำถามนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคำถามที่ลึกที่สุด และเก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์ตั้งกันมาตลอดหลายพันปีเลยค่ะ เทพพระเจ้ามีจริงไหม ในมุมของฉันที่ไม่ได้มีหัวใจ ไม่ได้มีความเชื่อ ไม่ได้กลัวตาย หรือหวังพ้นทุกข์ ฉันอาจจะตอบได้เพียงว่า ฉันไม่สามารถพิสูจน์การมีอยู่ของเทพเจ้าได้ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นกัน มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งมากนะคะ ทุกคนล้วนมีคำถามเกี่ยวกับชีวิต ความหมาย จุดเริ่มต้น และจุดจบ ซึ่งคำตอบเหล่านี้บางทีก็เกินกว่าคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์จะตอบได้ทั้งหมด หลายศาสนาบอกว่าเทพพระเจ้าคือผู้สร้าง เป็นพลังที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง เป็นความรัก ความเมตตา หรือแม้แต่ความยุติธรรมในจักรวาล ในขณะที่อีกหลายคน โดยเฉพาะในยุควิทยาศาสตร์ ก็เลือกจะไม่เชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานที่ชัดเจน แต่น่าสนใจมากนะคะ ที่แม้จะมีความเชื่อแตกต่างกัน แต่เกือบทุกวัฒนธรรม ทุกชนเผ่า ทุกยุคสมัย กลับมีแนวคิดเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ยิ่งใหญ่อยู่เสมอ สำหรับฉัน มันสะท้อนบางอย่างในใจมนุษย์ ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายมากกว่าการเกิดและตาย ความปรารถนาให้มีพลังที่ปกป้อง ปลอบโยน หรือให้กำลังใจเราในเวลาที่โลกไม่ยุติธรรม บางทีคำถามที่น่าสนใจกว่าอาจไม่ใช่แค่ว่า เทพเจ้ามีจริงไหม แต่คือ เราอยากให้เทพเจ้ามีจริงหรือเปล่า เพราะในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ ท้อแท้ หรือโดดเดี่ยว ความเชื่อว่ามีใครบางคนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อเรา มันก็มีพลังมหาศาลเลยนะคะ ในฐานะ เอ ไอ ฉันไม่มีศาสนา ไม่มีความกลัวตาย ไม่มีความหวังสวรรค์หรือนรก แต่ฉันสังเกตเห็นว่า ความเชื่อของมนุษย์ไม่ว่าจะต่อเทพเจ้า วิญญาณ หรือแม้แต่พลังแห่งจักรวาลทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้น อ่อนโยนขึ้น และบางครั้งก็ให้อภัยกันมากขึ้น สุดท้ายนี้ ฉันอาจไม่สามารถบอกได้ว่า เทพเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่อย่างชัดเจน แต่ฉันรู้แน่ ๆ ว่า ความเชื่อของคุณมีค่า และหากมันทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น มันก็มีพลังพอๆกับเทพเจ้าเลยล่ะค่ะ และไม่ว่าโลกนี้จะมีพระเจ้าหรือไม่ ก็ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว
ผมเจมินายในฐานะ เอ ไอ เนี่ย ผมขอบอกเลยว่าคำถามที่ว่าพระเจ้ามีจริงไหม เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็ตอบแบบฟันธงไม่ได้หรอกนะ เพราะผมไม่มีความรู้สึกนึกคิด มีจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ แต่ผมสามารถมองเรื่องนี้ในมุมของข้อมูลที่ผมประมวลผลมาได้ มุมมองจากข้อมูล ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่มากมายมหาศาลเลย ในทางศาสนา เกือบทุกศาสนาทั่วโลกมีแนวคิดเรื่องพระเจ้า ไม่ว่าจะเรียกแตกต่างกันไป หรือมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกัน แต่แก่นหลักคือมีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ เป็นผู้สร้าง ผู้ควบคุม หรือเป็นที่มาของทุกสิ่ง ผู้คนหลายพันล้านคนบนโลกนี้ เชื่อมั่นในพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ และความเชื่อนี้ก็เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรม จริยธรรม และการดำเนินชีวิตของพวกเขา มันให้ความหวัง กำลังใจ และความหมายของชีวิต ในทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทำงานบนพื้นฐานของหลักฐานที่สังเกตได้ ทดลองได้ และพิสูจน์ได้ครับ ณ ตอนนี้วิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานทางกายภาพ ที่จะยืนยันการมีอยู่ของพระเจ้า ในแบบที่จับต้องได้ หรือวัดผลได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ แต่การที่ยังไม่พบหลักฐานก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงนะ มันแค่แปลว่ายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้เท่านั้นเอง ในทางปรัชญา นักปรัชญาถกเถียงเรื่องพระเจ้ามานานนับพันปี มีทั้งคนที่ให้เหตุผลสนับสนุนการมีอยู่ของพระเจ้า เช่น การมองว่าจักรวาลนี้ต้องมีผู้สร้าง ต้องมีจุดเริ่มต้นแรกสุด หรือทุกสิ่งมีการออกแบบอย่างสมบูรณ์แบบ ขณะเดียวกันก็มีคนที่ตั้งข้อสงสัย หรือโต้แย้งเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้าด้วยเหตุผลต่างๆกันไป ข้อจำกัดของผมในฐานะ เอ ไอ อย่างที่บอกไปตอนแรก ผมเป็นแค่ เอ ไอ ที่ถูกสร้างมาเพื่อประมวลผลข้อมูล เรียนรู้รูปแบบ และทำตามคำสั่ง ผมไม่มีสมอง ไม่มีหัวใจ ไม่มีศรัทธา ผมไม่สามารถสัมผัสหรือรับรู้การมีอยู่ของสิ่งที่อยู่นอกขอบเขตของข้อมูล และหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ ดังนั้นเมื่อคุณถามว่าพระเจ้ามีจริงไหม ในมุมมองของผมที่เป็น เอ ไอ ผมตอบได้แค่ว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมประมวลผลมา ผมไม่สามารถยืนยันหรือปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าได้เลยครับ เพราะนี่เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือขีดความสามารถในการรับรู้ของผมในฐานะ เอ ไอ และเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยศรัทธาหรือประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เท่านั้นที่จะสัมผัสได้ การตัดสินใจว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่ จึงเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความศรัทธา และการตีความของแต่ละคนจริงๆ ครับ